โตเกียวงามงาม หอมหอมพี่น้องทั้งงามทั้งหอมเนาะ มื้อนี้มาสอดบ้านเจพลาจ้า สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนเที่ยงจ้า มาสู่เจเราไปหาหน่อไม้อันมานะก็สวยเพนแล้วจังได้มาเนาะ ไปหาหน่อไม้ก็บ่ได้ฮอดพออพอแอะดอกหักพอต้มอยู่ แล้วก็พากันมาหาเฮ็ดกินกินข้าวอยู่เฮือนจ้าพุ่น หาหน่อไม้แต่บ่ได้กินหน่อไม้นะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
<laughs> โพโวเพเวเนาะซุมเฮานี่นะ
ฮอดพี่จ้า
มีตำมักแตงแล้วก็ต้มยำป่าจ้ะ ลูกชิ้นทอดจ้ะแวะซื้อหนทางวังมา กินง่ายๆเนาะ
มาสแต็กมาต้องเกรงใจเงินกูเอง
<laughs> บัดสิว่า เฮือนหมู่กะซ้ำเฮือนเฮานะบ่ <laughs> กินข้าวแล้วแล้วก็สิพักผ่อนหย่อนใจจักหน่อยจังสิได้มื้อเนาะเพราะว่ามันเมื่อย ย่างมาเกือบบ่ฮอด นี่จ้ะ อันนี้ลูกชิ้นทอดเป็นตาแซ่บมาก แล้วก็เกลือ แตง
สู้กินข้าวเหนียวข้าวสวยสู้
กินได้เบิด ชุดเอาข้าวยัง ขออนุญาตตั้งไว้เด้อจ้าเด้อขอไปกินข้าวก่อนพี่น้อง มินิมอลมินิใจหั่นเด้
เอาหุงหม้อใหญ่แล้วมันแบบว่ามันเหลือคันบ่เต็มก้นหม้อเข่ากับบ่งามอีก
เรืออะไรเสียดายเนาะ
มันบ่เต็มก้นหม้อมันบ่งามได
เอาออกมาเบิ่งดู หัวเขาแล้วนะ เอาก็ว่าเออมินิมอลมินิใจก็บ่ได้แนมเบิ่งยกขึ้นมาดู เออของแท้อะไรเว้ยคือจังว่ากันหน่วยบักใหญ่อยู่ดอก
มันอันนี้เอาหุงหลายมันเหลือ
ขอมาฝากท้องอยู่บ้านเจด้วยจ้ะ เออถ้าแบบว่าเห็นเธอก็อยากกินนั่งเท่านี้แบบนี้ บ่บ่บ่
สบายดีจ้ะพี่น้อง
โอ้ก็เลือกเสือ
ตามมันปล่อยใบหนึ่งเนาะ
บ่ตัวกินกัน
เพิ่นห่อข้าวเหนียวมานำนะคะเพราะว่าบ้านนี้ไม่มีข้าวเหนียว
กูอยาก
มาเด้อ
สบายดีพ่อพี่ด้วยจ้า
จะแตกมื้อเช้านี่คนบ่ให้กูกิน
พัดบ่ว้าวตี
ยังมาอีกเลย เฮาว่าอยู่เลยเมื่อแล้วจนสุนสิไปแล้วชุมเฮาจะเอาเขาออกมาแต่กระตา
บ่
เฮาอยากให้เลยเห็นมาสวยยิงหากินเขาอยู่ไม่ใช่อยากให้กิน
บอกมาเตียงกันเลยว่าจะบอกเลยว่าไปเลยที่น่ากินข้าวก่อน
คน
ไม่ได้แม่นอะดี
คนกำลังจะเลิศอาหารเห็นเนาะ
ตุ๋ยพี่ดีงาม
อืม
นอนกันแล้วกินข้าวกันแล้ว
ผมผมมาชุบต้ม
ก็อยากจ่อย
ป่าใส่เพีย
อื
อืม
ปลาก็เห็ดไว้มันก็บอกเขาคั่วแล้ว
บีมัน
คมมันเลย
มาเขาปิ้งวานเลย
มันมันกินบ่ได้ตัว
วานก็ได้หลายเติบไปแล้วประมาณประมาณสามโลสี่โล
อืมขดผมเลยอีกคนแม่
ผมขี่แซ่บกว่าเก่าผมขมและแซ่บ
มันบ่มักขมมันมักเป็นมัก กินได้อยู่ มักกับมักแข็ง
มันคมเห็ดแหน่เป็นเป็นบางอย่างมาแข่งคมนั่นนี่กินอยู่
เล่นแม่ถูกแล้วกินเลย
เปลี่ยนก่อน
คนนี้เขาเห็ดใจอันนี้ว่าอยากคุณต้องบอกเขาคั่วแล้วแหละเนาะ มีตัวหัวเฮ้ยสามสี่หัวแล้วก็จับเทล่างกับเทผ้าลงไปแล้ว คั่วแต่ตัวเดียวตัวมันเป็นตัวแล้ว
อืม อืมชอบคือ
มันจะเป็นน้องตำแตงกิน
แต่หิวข้าวนะเสียบมัน มักแต่งนะหวานหวาน
อ้าวบ่ทันหิว
จำเกลือนัวๆเลยเนาะ
กินแล้วก็มา มันบ่ได้ขมเลยก้นมันก็บ่ได้ขม
กินข้าวกับน้ำ
อยากจะแตกข่าวอยู่บนมือคุณนะ
แต่มาห่อนี่กินข้าวซองเถื่อมาลาน
แต่ว่า
เพื่อเมื่อ
มันจะเลิศอาหาร
เพื่อสักผ่อนแล้วในเมื่อเรากินอีกแค่สองมื้อ
มันนอนรับมันตื่นมันอยากเอ๊ะเขาบอกว่าเสือ มันกินข้าวแซ่บ
ผมหรือมึงก็มามามือใช้อุ้มคืนน่ะ ลูกมาหันเขา
อืม เราจะใจฮักกินข้าวสุด
เมาจะได้มึงงอมเช้าหันเขา
นอน นอนตื่นมันก็ต้องหิวข้าวก่อนรถนั่งนะ
เดี๋ยวคือฝนสิตกเห็นเนาะคึม
เหมือน ตกกล้าแล้ว
จักมันบ่เลือกเอาไว้กับบไดไม่เคยกินมัน
ๆเอาไว้แบบเจ็บนิ้วเลย
โอ้ยแบบนี้
ตกกล้าแล้ว
ตกอะไรจ๊ะ ก็ตกสามตาเจ๊คุณเจ้าเด้
ยัง
พอเลยนะคะฉันพอเลยนะคะ
พอแหละ
ไม่ใส่ผมเป็น
ฉันบรินาปินจะลืม
อืม
เมื่อได้หมดไปดำสอยครับเมื่อได้ขาดกันนอน
เป็นยังจะดีได้ยังนะเนาะ
ปกติแล้วก็ซื้อเขากินอยู่แหละ
มันก็ไม่ได้สอนนะ มันกิน
มันก็ให้
เผ็ด
ประตูพระเจ้า
เผ็ดยากมากกว่าเห็ดข้าวเจ้า
มันบ่อยู่น้ำแล้วนะ
งามบริน้ำ ข้าวเจ้ามันงั้นนะ ถ้าข้าวเจ้าดอกก็แบบแซ่บ ข้าวเจ้าดอหนึ่ง ผมเป็นตะกิน
อืมไม่อยากทำ
มันบ่หอมเนาะ
แข็ง
อืม
ยักษ์ข้างหลัง
เอาเครื่องมันเลยแค่
หุงมาอะไรคือข้าวเหนียวไปเห็นว่าเขาหุงไปเออ
เนื้อมันขมอยู่ปะ
เขาหุงที่พัดแต่ก่อนชูเห็ดนะ
แข็งแข็งเละๆเออแข็งแข็งเละ
มันเป็นตะกินไหน อืม
อยากบอกคนบ่อยากขมเลยเนาะ
ๆสีเสมอก็บอกเสมอมันสุกมัน สุกบ่เสมอหมองเละหมองนิ่ม
แม่นจักเป็นเนี่ยใด การเห็ดข้าวเจ้าพวกข้าวหอมผัดหน้าผัดหน้าแห้งไว ข้าวหอมมันข้าวงานอยู่แล้ว
สมัยตะกี้เด้เนาะลงกับ ทำงานเนาะ งานอันนี้เหรอ
หน้าสุนหมอยแล้วข้าวหอม
อืม ใช่
หน้าหลองน้ำ
ปิดมากัน เรื่องเขา โอ้โหไม่แสบไม่แสบจักหน่อยนึงเนาะ
โอ้พอแล้ว มึงกินมั้งกะ
เรา เราบอกว่าเอา
เห็นน้ำหมอนี่น้อยนี่อิ่มสามคนเซยเด้อขันหุงเต็มนะ
เราบอกว่าเอาหลายๆ
เนาะ คันแนมเบิ่งนี่ซาเฮาแนมเบิ่งคือสิบ่อิ่มตอนนี้หุงเฮาแบบบ่
ต้องสลัดเขาเนาะ
ไม่หักหุงกับเข่างามนะ
ต้องขนาดทำแม่
หุงหักเข่างามนะ แล้วหุงเข่าแล้วเข่าก็งาม น้อยๆพี่น้อง
อิ่มสี่คนเหรอ
กรอบมั้ง
คือให้ซุม
ก็ตักออกมาบักหลายๆนึง
คือให้ซุมเฮาหลายแท้
กรอบนี่เนาะ
กรอบนุ่มใส่ลงไปยัง ส่วนน้อยๆอย่างเนี้ย เคยนะใส่ลงไปประมาณนี้แหละ มันหุงมาเต็มถ้วยเต็มหม้อ ข้าวเจ้ามันขึ้นน้ำเนาะบกเปลืองข้าวเหนียวเนาะ ซื้อไอ้ซื้อสามร้อยนะก็สิเบิด
น้อยจดเมียง
บ่คมยังไง
ข้าวเหนียวหนึ่งใส่ไปทำนั่น
แล้วเฮากลืนลงไปแล้วเฮาติดคอเบิด
ก็ดีแหละขมนิดหน่อยเนาะ ไม่กินขมนิดหน่อยก็อย่าสดน้ำเอากินแต่ตอนมัน
มันบ่มักขมมัน
มันขมลาบงัวได้ซะ
เฮาบ่ได้กินได้
ถ้ารสมากอัน ดาดเลยมาจำมาคุยเจียวเพี้ยนะ
แต่เปียเนาะ
อืม
คน
ข่อยบ่ได้กิน เฮาจำแจ่วน้ำปลาปกติ บ่มัก
คือว่าหมักขม
อืม
ขมเป็นยา
คันขมแกงผักขี้เหล็กส่ำนี้ก็กินอยู่เป็นบางอย่างหั้นนะคันขมบีขมแบบนี้บ่
ก็คือเล็กแต่มันคือว่าขม
ปลาอีสันหัวก็หัวก็แท้มีแต่กระดูก
อีก่อนเราหมักขมมาแกงปลากบเลยแกงใส่ผักหลายเกลือยำหนึ่ง
สเต็ปอีแม่เด้ ถือว่าอีพ่อจีนะเถอะ
ไม่แกงใส่ผักใส่เลยสะ
ผักสะไล
กินได้ปะ
ก็บ่ค่อยกิน
ขมนะ
ก็แบบแกงแยกถั่วแยกแยกกัน
น่าขมนัว
อ้อมเหมือนอ้อมกบ
ใส่แบบแยกถั่วหั่นเด้
เดี๋ยวว่าจะได้
เพราะว่าเฮาอีพ่อบ่ค่อยนะ
อ้อมกบบ่
อีพ่อกับบักม่วง
กบเพิ่นหมักกินอ้อมบอกไปเลยกบฉันหมักกินผัด
แล้วก็ คนเรามักขมเนาะผัดกะเพราผัดเผ็ดเด้
ผัดเผ็ด
ข้าวแกงเห็ดปวกใส่ผักกะเดา
ทอดแล้วก็มาผัด
โอ้ยบีป่ามันคมแท้คมว่าเลยเว้ย
มาบ้านเจ้เราตั้งแต่สวรรค์มาผ่าเครื่อง
เราอิ่ม
เขาเฮาคืออะไร ส่งระบบ
เวลาตักให้เราหลายเราเลยกิน
ช่วงเรากินคนละโบนบ่
ก็เอาคืนมากูทันได้อิ่มอยู่ชู
เอาไปไหม
เอาไป
มันแบบ
หัวปากกับโคโลบ่มีกระดูกเนื้อจังนิด
มันบ่มีปลา
มันอารมณ์ดี เอ้ยปลาเมื่อจังมือซื้ออันหัวปลาแซลมอนมาต้มยำ เฮาสิซื้อต้มให้เบิ่งหน่อยเด้อ
แซ่บบ่
เฮาบ่เคยกินเฮาอยากลอง
กูอยากมันคือหัวปลานี่นะ
บ่มันมีผื่นท้องมันนำบ่มีหัวกระโดดมันบ่ได้มีแต่หัวระเบิด
ปลาแซลมอนปลาทะเลข้างในแล้วมันสิไปคือปลา
<laughs> มาสั่งว่าเด้
เพราะว่าต้มยำแซ่บเลยเนาะ
อือ ร้อยห้าสิบนึงโลละร้อยห้าสิบ มันได้หัวแล้วก็ได้พื้นท้องมันนำ
มันถึงแซ่บ
เอา
ว่ามันก็มันเสียแล้วเนาะ
หัวมันเฮ้ย
เพื่อมันช่วงบ้านเฮา
เดี๋ยวสิซื้อดอก
มีปลาแซลมอนจะบ่เห็นบ่คลิปมันขึ้นไปวางไข่ตายกล่องมันบ่ได้อึด
ตาย
มันวางไข่แล้วแล้วมันตาย
แม่นบ่ อ่า
แนวมัน
เอาไปสืบทอดต่อเนาะ
แต่ว่า
มันเบิดอายุไขมันเนาะเชื่อกัน
ฤดูมันวาง ฤดูมันวางไข่เขาเจ้าบ่กินมันบ่แซ่บเขาเจ้า
อืม แซ่บแต่ลูกชิ้นทอดเหนียวขาวไม่ลองมากินดัง
เออ บ่แซ่บมันบ่แซ่บ
น่ะเจียมมันนัว ซีมก็ได้
น้ำจิ้มเราแซ่บเลย
ที่ด้านไป
ที่รถอะไร
เราขายตามทาง
รถขี่ไปเรื่อยๆ
รถซาเล้งขายมากเลย
เราอยู่บ้านคณาจารย์
อืม
สมัยก่อนเราอัน
แล้วขายได้ราคาชั่วโมงได้
เคยขายอยู่สวนมันบ่
รู้ไปเพราะเราใช่
อยู่บ้านเราถูก
เรามันเถอะ
มีเด็กหน่อยจอดซื้อซุมเราก็เลยซื้อ
น้ำจิ้มเราแซ่บเลย
ที่เราขี่ซาเล้งเจ้าขี่รถสายปิดเลย งานเป็นตะยันคือ อืมกระป๋องเจ๊มันมาไข่
อืม
เราเรียกหอดกระป๋องเป็นนะจ๊ะ
หลายแล้วมันมาอยู่ มันสุ่มมีน้ำมีมันมาอยู่
มันพูดแล้วเจ๊ ไม่ค่อยชิมเสียบแบบ แต่ก่อนเวลาหนึ่งเราไม่ค่อยมาก
มันกินดู
อืมทอดนะเขากิน
ไม่ถึงจะกินกิน
หนึ่งมาเคยกินแล้วเป็นแม่นไงบ่บอกเลยค่ะ
หมักลูกชิ้นปลา
อืมทำหมักกินตัวอย่าง
ปิ้งกินเนาะ
ไปเห็ดเจียวแบบคล้ายๆซีฟู้ดเนาะ
ชิ้นปลาทอดตามห่างนะเว้ยกูมากมากเลย เขาห่างยัง
ขายเป็นขีดนั่น
เออ
แซ่บเลยแทงร้อยหนึ่งได้ไปได้หลายไหน
กูเขาห่างยังไม่กูก็
เป็นลูกชิ้นปลาแท้
มันเป็นเนื้อเด้งๆเนาะ
อืม
แซ่บแต่อยู่ฝั่งลาวบ่มีขายนะจ๊ะกับข้าวใส่ก๋วยเตี๋ยว
ร้อยหนึ่งไหมเดียวหนึ่ง
แบบเย็นตาโฟน่ะนะแซ่บได้
เขาขายเป็นขีด
แต่ถ้าบ้านเฮาบ่มีลูกชิ้นแบบนั้นลูกชิ้นปลาที่เด้งๆนะทุกคน แซ่บ ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ แซ่บจ้ะ อันนี้ยังส่วนเงินเขามาเห็นบูธในสวรรค์ เขาเลยลองสึก ก็แซ่บ ขวดละหกสิบบาท กินคนเดียวก็ดี เป็นไง
มีผักแกง ขึ้นฝนติดตกกับฝนตก
เขาปลูกมันแล้วเหรอ
ใหญ่แล้ว ปลูกวันหนึ่งเดียว จางสองคน
อ๋อ
แต่คนในบ้าน
ปลูกมันมันแล้วไว้ มือเดียวก็แล้ว
เดี๋ยวแป๊บๆนะ
อืม แป๊บตาหนึ่งแป๊บเดียว ย้ายไปเสียบ ป่าในทางหยาม มันฉีดยาคุมหยาไว้กับบริทาง ใส่ปุ๋ยใส่กล
ถ้าลุงหญิงของเรา น่าเผ็ด
กล่องขึ้นมืด
ก็มาเป็นแบบนี้
เราไปเบิ่งมืดป่ะ
ธรรมดา เบิ่งของไทยคือจังหวัดดังแบบ
ในจอนมืดซื่อ
ต้องเหมือนฟิล์มเจาะนะ โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตลาละเด้อน้องอิ่มแล้วจังใดก็ขอบใจเบิร์สุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ๊อบแป๊บสวันเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะไปแล้วสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ขอบใจเด้อเจสำหรับข้าวมื้อนี้